ภาษาไทยน่ารู้ในวันนี้ มาตราแม่กกนั่นเองค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ บทร้อยกรอง แม่กก ลูกนกตกปีกหัก ฟกช้ำนัก เจ้าปักษา เด็กดีมีเมตตา ช่วยรักษาวิหกพลัน ปลูกผักฟักแตงกวา ดอกออกมาพาสุขสันต์ กลายเป็นผลมากครัน เก็บทุกวันฉันแจกเธอ ที่อ่านจบไปเมื่อสักครู่นี้เป็นบทอาขยันมาตราแม่กกนะคะเด็กๆ ต่อไปเราไปเรียนรู้เนื้อหามาตราแม่กกกันเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะว่ามาตราแม่กกหรือแม่กกคือคำหรือพยางค์ที่มีกอไก่เป็นตัวสะกดและคำหรือพยางค์ที่มีเสียงเหมือนกอเป็นตัวสะกดได้แก่ คำหรือพยางค์ที่มีขอไข่ คอควาย คอระฆังเป็นตัวสะกด ซึ่งคำในมาตราแม่กกจะประกอบไปด้วย พยัญชนะต้น สระ และตัวสะกดนั่นเองค่ะเด็กๆ เราไปดูคำและฝึกอ่านคำในมาตราแม่กกพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ ไปกันเลย นก พยัญชนะต้นคือ นอหนู สระ คือสระโอ ตัวสะกด คือกอไก่ ไม่มีวรรณยุกต์ อ่านแจกรูปสะกดคำ นอโอกอ นก พริก พยัญชนะต้นคือ พอพานกับรอเรือ สระ คือสระอิ ตัวสะกดคือกอไก่ ไม่มีวรรณยุกต์ อ่านแจกรูปสะกดคำ พอรออิ กอ พริก หมวก พยัญชนะต้นคือ หอหีบกับมอม้า สระคือ สระอัว ตัวสะกดคือกอไก่ ไม่มีวรรณยุกต์ อ่านแจกลูกสะกดคำ หอมอ อัว กอ หมวก เลข พยัญชนะต้นคือ ลอลิง สระคือ สระเอ ตัวสะกดคือ ขอไข่ ไม่มีวรรณยุกต์ อ่านแจกลูกสะกดคำ ลอ เอ ขอ เลข ตัวอย่างคำในมาตราแม่กกสองพยางค์ กะรอก กรออะกระ รออกอรอก กระรอก นกฮูก นอโอกอนก ฮออูกอฮูก นกฮูก ดอกไม้ ดออกอดอก มอไอไมไม้โทไม้ ดอกไม้ เน็กไท นอเอคอเน็ก ทอไอไท เน็กไท สุนัข สออุสุ นออะขอนัก สุนัข และในวันนี้คุณครูการ์ตูนมีเกมการศึกษาสนุกสนุกคือเกมเก็บลูกวอลนัทคำในมาตราแม่กกมาให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยนะคะ เด็กๆมาช่วยพี่กระรอกเก็บลูกวอลนัทคำในมาตราแม่กกกันค่ะ เริ่มเล่นเกมกันเลย เอ๊ะ มีคำไหนบ้างนะ นี่ไง นออุกอนก เก่งมากค่ะ คำที่สองล่ะคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ คำว่าพริก พอรออีกอพริก คำที่สามล่ะคะ ว้าว ใช่แล้วค่ะ หมวก หอมออัวกอหมวก คำที่สี่ล่ะคะ ถูกต้องค่ะเด็กๆ เลข ลอเอขอเลข คำต่อไปล่ะคะ สุดยอดเลย เมฆ มอเอคอเมฆ คำต่อไปล่ะคะเด็กๆ คำที่หกแล้วนะ เยี่ยมมากเลยค่ะ คำว่ากระรอก เก่งมากๆเลย คำว่านกฮูก คำว่าดอกไม้ ยังมีอีกไหมคะเด็กๆ สุดยอดเลย คำว่าเนคไท และคำสุดท้าย คำว่าสุนัข เด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ช่วยพี่กระรอกเก็บลูกวอลนัทได้ครบทุกคำไหมคะ เด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะ อย่าลืมหมั่นฝึกอ่านทบทวน แจกลูกสะกดคำ และเขียนบันทึกลงในสมุดด้วยนะคะเด็กๆ เด็กๆจะได้เก่งและจำคำต่างๆได้มากขึ้นนะคะ วันนี้คุณครูการ์ตูนและพี่ๆกระรอกขอตัวไปก่อนนะคะเด็กๆ แล้วพบกันในคลิปวิดีโอต่อไป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกิ้งกิ้งกิ้งจะได้ไม่พลาดคลิปการเรียนรู้สนุกๆแบบนี้อีกนะคะ หรืออยากให้ครูการ์ตูนทำเรื่องอะไร คอมเมนต์ใต้คลิป หรือคอมเมนต์ติชม พูดคุย เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube Teacher มาแชร์ด้วยนะคะ ขอขอบคุณสำหรับทุกคนที่กด Super Thanks มาให้ทางช่อง ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะคะ ขอตัวไปก่อนนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ